ครับมาเบิ่งต้นนี้ครับต้นนี้บ่ได้ดัดนะครับ ต้นบ่ได้ดัดแต่ว่ากระดกคือกันนะครับดก ขึ้นยอด กำลังสุกนะครับกำลังสุก เก็บนำกันนะครับ มาเก็บหม่อนกระถางด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่น้ำลุ่มนะครับ พอฝนตกมาน้ำขัง <laughs> จุดนี้ ก็ลำบากจักหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน่วยนี่ สุกนะครับสุกแล้ว เก็บ มา ลูกใหญ่ครับ ครับเมืองนะครับนี่คือหม่อนกระถาง ต้นนี้บ่ได้ดัดนะครับบ่ได้ดัดแต่ว่าหันดก ออกลูก ดีอยู่ครับนี่ เป็นหม่อนกระถางที่เราเสียบยอดนะครับจากพันธุ์พื้นบ้าน มาเป็นพันธุ์ดำวัตตุรกีนะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยมีหน่วยหลายอยู่ ส่วนตัวนี้เป็น ใต้หวันสตรอเบอรี่นะครับนี่ หน่วยบ่ดกปานใด หน่วยบ่ดก ลำบากหน่อย <laughs> ลุยน้ำนะครับ นี่หน่วย ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับพี่น้องนี่สุก แต่ว่าอยู่ทงจังสุกนะครับอยู่ทงสุก แต่ว่าอยู่กระถางบ่ ดกปานใดนะครับ ครับมาเมืองนำกันครับ เป็น หม่อนกระถางนะครับปลูกในกระถางแต่ว่ามาตั้งไว้ในพื้นที่ลุ่ม <laughs> น้ำหงนะครับ เนี่ยก็เริ่มสุกกันแล้ว ดกอยู่ครับดกเป็นตะมึง <laughs> ถ้าผู้ใดมีไว้บ้านก็เป็นแต่เอาไว้อยู่นะครับพอได้เก็บกินอยู่นี่พี่น้อง ดกอยู่ นะครับ นี่คือหม่อนกระถางนะครับสามารถปลูกได้ในกระถางนะครับ มื้อนี้มา ลงมาทงนะครับหลังจากติดงานบุญ มาเมือง <laughs> ลูกหม่อนสตรอเบอรี่นะครับลูกหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่สุกนะครับ สุกจนเที่ยนะครับคาดว่าคือสุกจนเที่ยนะครับ แดงครึ่งๆเลย <laughs> นี่ คือจะหวานคักเนาะ นะครับ ครับมันกระถางเริ่มสุกนะครับ กระถางนี้ก็ดก ดกคือกันนะพี่น้อง นี่ไม่เก็บหม่อน นี่ก็พอเก็บได้แล้วครับ ครับถ้าสมมติว่าเราเก็บสายๆมันนกสิมากินนะครับ นกสิมากินไปครึ่งหน่วยครับ